โอ้ก็คือ
นี่
กินแล้วนอนหลับดีใช่ไหมครับ
นอนหลับ เออ
แล้วก็เรื่องการปัสสาวะเป็นไงบ้างครับ
เออไม่ขัดข้อง
อืม
เออไม่ได้เบ่ง
ครับ
ปกติ
อืม ครับครับ
เออ
อ่า กินวันละกี่เม็ดครับ
เม็ดเดียวก่อนนอน
ก่อนนอนวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
โอ้ สุดยอดนะครับ
เออ
แล้วแล้วอ่า รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นไหมครับ
เออรู้สึกกระปี้กระเป๋าเหลียวเห็นงานที่มันขวางตาเลย ว่ามัน
อืม
อยากทำ <laughs> แต่ว่าผม
<laughs> แล้วเรื่องปวดข้อปวดเข่าเป็นไงบ้างครับ
ปวดข้อปวดเข่านั่นก็มันธรรมดา
อืม
ชราภาพนอกหลักแปด
ครับ
มันก็มีบ้าง
อ๋อ
แต่มันไปได้อยู่เออ
สุดยอดนะครับโอ้โหนี่
มันไม่ได้อยู่กับนั่งเออไม่ได้อยู่กับเตียง
เป็นเป็นคำยืนยันจากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ
เออ
มิกไนสนใจก็
เออ
ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ
มาได้